The Master Coach Academy อยู่ที่สถานีแห่งความสำเร็จ 7 วิธีสลายตัวตนชั่วพริบตา จากทฤษฎีทางจิตระดับโลก ที่ทั้งลึกซึ้ง รุนแรง และใช้งานได้จริง เพื่อให้คุณหลุดพ้นจากมายาแห่งอัตตาและกลับสู่ความจริงเดิมแท้ 1. จิตเหนือสำนึก จาก ดีซอกเชน and มหามุทธา Look at the Looker จ้องกลับเข้าไปที่จิตที่กำลังจ้องแล้วคุณจะพบว่าผู้จ้องไม่มีตัวตน ในทฤษฎีโดซอกเชนของทิเบตและมหามุทธา เพียงแค่หันจิตกลับไปมองผู้รู้คุณจะพบว่าความว่างบริสุทธิ์ที่ไม่อิงตัวตน และอัตตาจะสลายหายไปทันทีเหมือนฟองอากาศในแสงอาทิตย์ 2. Mirror Technique จากจิตวิทยาญี่ปุ่นแนวเซน มองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นเงาสะท้อนของจิต เมื่อคุณไม่แยกตัวเองออกจากภาพที่สะท้อนอยู่ ตัวตนจะหายไปเหลือแค่การรับรู้บริสุทธิ์ เซนเรียกสิ่งนี้ว่ามุงะ ใช้สถานการณ์รอบตัวเป็นกระจก แล้วอย่ามีตัวตนอยู่ในกระจก ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นให้ทุกข์อีกต่อไป 3. Self Inquiry Who am I ถามซ้ำๆจนไม่มีใครเหลือตอบ เป็นวิธีดับอัตตาที่ใช้เพียงคำถามเดียว และทุกครั้งที่ตอบว่าฉันคือ ให้ถามกลับไปว่าใครกันที่รู้ว่าเขาคือ จิตจะหุบเข้าสู่ศูนย์กลางและตัวตนจะสลาย 4. การฝึกจิตในพลังรู้ Quantum Collapse by Joe Dispenza เมื่อคุณอยู่ในสนามควอนตัมของความว่างโดยไม่มีความคิดสักคำ ตัวตนจะพังทลายและตัวตนใหม่จากพลังสร้างสรรค์จะเกิดขึ้นทันที วิธีใช้คลื่นสมองเทตาแกมมาเพื่อทะลุผ่านจิตสำนึก และเข้าสู่ Zero Point Field ซึ่งเป็นที่ที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ตัวตนจึงถูกรีเซ็ตในพริบตา 5. The Ego Death Breath หายใจทะลุจุดกลัวตายของจิตและอัตตาจะตายก่อนร่างกาย จากเทคนิคของเลโอนาร์ด อ. สตานิสลาฟ กรอฟ ใช้ลมหายใจเพื่อเปิดความจำเดิมแท้และปลดตัวตนเก่าออกเหมือนลอกเปลือกหัวหอมของจิต จนเหลือแต่ความว่างอันนิรันดร์ 6. Dark Room Dissolution ทฤษฎีการลบอัตตาด้วยความมืดสมบูรณ์อยู่ในที่มืดสนิทจนความคิดไม่สามารถฉายเงาได้อีกต่อไป ตัวตนจะหายไปในแสงที่ไม่ใช่แสง ใช้ในการฝึกของสายดาโอ Egyptian Mystery School Pineal Gland Activation ความมืดทำให้ Pineal Gland หลั่ง DMT ตามธรรมชาติ และคุณจะหายไปเหลือแต่การเป็นหนึ่งเดียว 7. การระลึกรู้ว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นตั้งแต่ต้น ตัวตนไม่เคยมีอยู่จริงเลย เพียงแค่เราคิดว่ามี เมื่อคุณเห็นว่ามันคือความคิด ตัวตนก็จะหายไปตลอดกาล จากอดิวายตาเวเดนตา รูเพิร์ตอะไรสปีลาเนสากาดัตตามาฮาราช สลายตัวตนไม่ใช่ด้วยการทำลายแต่ด้วยการเข้าใจว่ามันคือมายาสรุปวิธีสลายตัวตน คือไม่พยายามเป็นใครอีกต่อไป The moment you stop being someone you remember that you are everything คำสอนจากแหล่งรู้เดิมของจักรวาลบทส่งท้ายการหายไปอย่างสมบูรณ์ ไม่มีใครต้องหายตัว เพราะไม่มีใครอยู่ที่นั่นตั้งแต่แรก เมื่อคุณเดินผ่าน7วิธีสลายตัวตนคุณอาจรู้สึกว่ากำลังละลาย คุณอาจรู้สึกว่าไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย หรือบางช่วงคุณอาจตกใจที่แม้แต่ชั้นที่กำลังฝึกอยู่ก็ไม่พบอีกต่อไปและนั่นเองคือชัยชนะอันเงียบงันที่ไม่มีใครยกมือดีใจ ไม่มีคำว่าเสร็จสิ้น ไม่มีแม้แต่ผู้ที่ได้บรรลุ มีเพียงสภาวะความจริงที่ไม่อิงรูป ไม่อิงตน ไม่อิงแม้แต่ความว่างที่เบาสบายเสียจนสรรพเสียงทุกสรรพสิ่งต้องนิ่งงันที่ลึกเสียจนไม่มีจิตใดกล้าหยั่งถึงและแท้ที่จริงเสียจนความคิดไม่มีสิทธิ์แตะต้อง คุณไม่จำเป็นต้องฆ่าตัวตายเพียงคุณเพียงแค่หยุดเชื่อว่ามีมันอยู่จริง และเมื่อเชื่อการได้สิ้นสุดอัตตาจึงร่วงหล่น อัตตาเหมือนเปลือกไม้ที่หลุดจากต้นอย่างสงบไม่มีเสียงไม่มีการต่อต้าน เพราะไม่มีสิ่งใดถูกทำลาย มีเพียงมายาที่ถูกเห็นอย่างชัดแจ้งเท่านั้นเอง นี่ไม่ใช่การหนีจากโลกแต่คือการหายตัวจากความหลอกลวงของจิต เพื่อให้ความจริงได้เผยตนโดยไม่มีใครไปครอบครองมัน จากนี้ไปจงมีชีวิตโดยไม่มีตัวตน จงกินดื่มรักทำงานฝึกฝน แต่จงทำทุกสิ่งอย่างความเงียบทำงานผ่านมือ มือคุณอย่างความไม่มีใครกำลังมีชีวิตอยู่ในจักรวาลนี้ ไม่ใช่ฉันทำแต่คือการกระทำกำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่ฉันรักแต่คือความรักกำลังไหลผ่านหัวใจนี้ และคุณจะรู้สึกเบากว่าอากาศ ลึกกว่าแสง กว้างกว่าท้องฟ้าและว่างเปล่ากว่าเอกภพจักรวาลทั้งมวล ไม่ใช่เพราะคุณมีอะไร แต่เพราะคุณไม่มีใคร เหลืออยู่อีกเลย วินาทีนี้จงลุเข้าสู่ภาวะไร้ตัวตน ปลดปล่อยทุกสรรพสิ่ง แม้กระทั่งสิ่งที่เป็นคุณ พบกันเร็วๆนี้ในดินแดนที่ไม่มีใครไปถึง เพราะผู้ที่ถึงแล้วไม่มีใครไม่เคยมีตัวตนอยู่ก่อนเลย เตรียมพบกับคู่มือล้างตัวตนใน 7 วันพร้อมบทฝึกวิธีการขึ้นเสียงคำถามปลดล็อกและเทคนิคหัวหายตัวจากจิตเก่าพร้อมจะนำพาเข้าสู่สภาวะไร้รูปไร้ชื่อไร้ตัวตนในการค้นพบความจริง ด้วยตัวเอง คอร์สลงล้างตัวตนใน 7 วัน ให้คุณอย่างลึกซึ้งตราตรึงและเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้างจิตเดิมแท้ คอร์ส 7 วันล้างตัวตน ชื่อคอร์ส 7 วัน to No Self หายตัวจากมายากลับสู่ความจริงนิรันดร์รูปแบบเสียงบรรยายจริง คลื่นบำบัด Breath Work Meditation และ Self Inquiry จุดประสงค์ละลายความเชื่อเรื่องตัวตนแบบไม่กลับมาอีก สลายตัวตน สลายอัตตาในทุกมิติ ความคิดความกลัวบาดแผล บทบาท หลอมรวมกับสภาวะผู้รู้ที่ไร้ชื่อไร้รูป Day 1 ผู้จ้องไม่มีตัวตน The Looker is empty เทคนิค Super Consciousness Super Conscious Shock บวกด้วย โซกเชน เนื้อหา คำภาวนาเปิดคอร์สฉันขอหายไปเพื่อความจริงจะได้ปรากฏ ฝึกหันจิตกลับไปจ้องผู้จ้อง รู้สึกถึงช่องว่างบริสุทธิ์ที่ไม่ใช่บุคคล คลื่นเสียงเดต้า 5.2 เฮิรตซ์ Quantum Wind Day 2 กระจกแห่งจิต เทคนิค Zen Mirror Technique เนื้อหาก็ใช้สถานการณ์จริงที่พบเจอในชีวิตเป็นเงาสะท้อนของภายใน อย่าฝึก อย่ามีตัวตนในกระจก หายตัวออกจากเรื่องราวคลื่นเสียง Alpha Delta 6 Hz Sound of Flowing Water Day 3 ฉันคือใคร Who am I เทคนิค Self Inquiry แบบรามานามาหาชี เนื้อหาตั้งแต่ตั้งคำถามต่อเนื่องจนจิตเริ่มหุบเข้าสู่ศูนย์ ฝึกความนิ่งแบบไร้คำตอบ หยุดเอาตัวเองไปเป็นศูนย์กลางคลื่นเสียงเดต้า 4 เฮิรตซ์บวกด้วย Heart Plus Day 4 Reset ในนิพพานควอนตัม เทคนิค ดร.โจ ดิสเพนซา Zero Point Meditation เนื้อหา นำจิตเข้าสู่สนามพลังบริสุทธิ์ ฝึกจินตนาการความว่างสร้างสรรค์ รีเซ็ตตัวตนผ่านสมองคลื่นแกมมาคลื่นเสียงแกมมา 40 เฮิรตซ์บวก Cosmic Breath Soundscape Day 5 หายใจจนไม่มีใคร Ego Death Breath เทคนิค Rebirthing Conscious Connected Breath เนื้อหา ลมหายใจลึกต่อเนื่องนำพาเข้าสู่ภาวะตายของอัตตา ปลดบาดแผลจิตเก่าคืนกลับคืนสู่ความว่างที่ยังหายใจคลื่นเสียงเดต้า 5 เฮิรตซ์บวก Earth Drum บวก Wind Chime Day 6 หายตัวในความมืด เทคนิค Pineal Gland Activation DMT Release เนื้อหาภาวนาในความมืดแบบไร้สิ่งรบกวน เห็นแสงภายในที่ไม่มีผู้รู้ฝึกการอยู่ โดยไม่มีเรื่องราวคลื่นเสียง Day 7 ไม่มีใครตั้งแต่แรก เทคนิค Non-Dual Awareness Avatar Vedanta เนื้อหาตระหนักตัวตนที่ไม่เคยมีอยู่จริง รู้ว่าไม่มีอะไรต้องทำ ไม่มีใครต้องเป็น ฝึกการเป็นโดยไม่มีความเป็นใด คลื่นเสียง Silent Bliss สิ่งที่จะได้รับก็คือเสียงบรรยายความจริงจากความยาววันละ 7 นาทีทั้งหมด 7 คลื่น 7 ไฟล์คลื่น คำส่งท้ายจากครูคุณหากคุณพร้อมแล้วสามารถเข้าคอร์สนี้เพิ่มเติมกับครูได้ที่ The Master Coach Academy ได้นะครับ สถิตธรรมเพน